นี่
ใส่ให้มันแน่นที่สุด
มีแว่นตาป่ะวะ
ใส่ให้แน่น ใส่ให้แน่น เริ่มเลย ใส่ให้แน่นเลย
ไปมั้ง
ผมเรียงลำดับ ขั้นตอนในการจับกุมนะ ผมบอกแล้ว
รู้ตัวรู้ตัวดี ต้องไปพูดหรอก นะลุก
เดิน
โอ้
ลุกสิครับแขน
หักไปแล้วอะ
หนักแล้ว
พี่ใส่ให้ผมหน่อยผมไม่เห็น ขา
มึงว่าอีกนะมึงนะ
ขาขาขา
พ่อพาไป
ใส่หมดเลย
หรือจะใส่อยู่
ความผิดต่อชีวิตพรบอาวุธปืนนะครับ อันนี้ก็ยืนยันว่าเป็นตัวเรานะครับ ครับ ครับเลขบัตรอะไรตรงนะครับ หลังจากนี้ผมแจ้งสิทธิ์ให้ฟังนะครับ คุณมีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การก็ได้และคำให้การนั้นอาจใช้เป็นพยานในการพิจารณาคดี มีสิทธิ์ที่พบและปรึกษาทนาย มีสิทธิ์ที่แจ้งให้ญาติทราบในการจับกุมครั้งนี้ มีโรคประจำตัวไหมครับ ถ้ามีเจ็บไข้ได้ป่วยสามารถแจ้ง เจ้าพนักงานได้โดยตรงเลยครับ หลังจากนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์และนำตัวส่งศาลจังหวัดอุตรดิตถ์ต่อไปครับ